สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับร้านซ่อมคอมนะครับตลาดนัดจตุจักร 2 นะครับมีนบุรีนะเพื่อนๆนะ ก็สักทายสอบถามกันมาได้เลยนะครับ ที่ร้านก็รับประกอบนะครับสเปคเทพๆนะครับก็ทำได้หมดเลยนะครับเพื่อนนะครับ เพื่อนท่านไหนนะครับสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้เลยนะครับ <coughs> สำหรับ อุปกรณ์คอมนะครับเราก็ต้องมีการทดสอบนะครับนู่นนี่นั่นนะครับ ครับผมเพื่อนๆดูได้เลยนะครับส่วนใหญ่ power ที่ผมอาจจะมีติดไว้ที่ร้านนะครับก็จะมีเกรดคุณภาพนะครับ เอาไว้รองรับอุปกรณ์ระดับเทพนะครับหรือว่านะครับผู้ที่ใช้งาน นะครับผู้ที่รักและถนอมอุปกรณ์เครื่องนะครับ คือตัว power supply เนี่ยนะครับวันนี้พูดถึง power supply เนาะ power supply เนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวแรกที่ทำงานเลยนะครับเพื่อนๆเป็นตัวแรกของคอมพิวเตอร์นะครับที่ทำงานนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับก็ต้องให้ความสำคัญนะครับกรณีที่สเปคนะครับของเพื่อนๆ ค่อนข้างสูงนะครับคือมีราคาสูงนั่นเองนะอุปกรณ์มีราคาสูงนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอุปกรณ์ที่ราคาสูงๆนะ power supply ต้องนิ่งเสถียรนะครับแล้วก็ ปลอดภัยนะครับมีคุณภาพสูงแล้วก็ดีนะครับอย่าง power supply บางตัวนะครับกรณีที่เมมบอร์ดหรือว่าการ์ดจอเนี่ย ลัดวงจรนะครับหรือว่าเสียหายเนี่ย มันอาจจะเกิดการช็อตหรือไม่เนี่ย power supply จะไม่ทำงานนะครับผม เพื่อนเคยเจอไหมครับนะครับ มันจะมีในรุ่นของตัวท็อปๆนะครับที่เป็นหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินคำว่า80 พัทนะครับมันก็จะมีหลายเกรดหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับ เนี่ยเดี๋ยวนะผมจะให้ดูเนี่ยกรณีอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆต้องดูบ้างนะครับดูไว้นะครับ80 พัทโกนะครับ คือนะครับ คุณภาพราคานะครับก็จะสูงขึ้นไปนะครับวันนี้จะมาพูดถึง ตัวที่มันราคาสูงนะครับเพื่อที่เอามาใช้งาน สำหรับสเปคที่มันค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับเรามาพูดต่อแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะความจำเป็นอ่ะดูที่สเปคนั้นเพื่อนนะเพื่อนๆไม่ต้องซื้อ power วัตต์สูงๆก็ได้นะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าราคาสูงนะครับราคามันสูงนะถึงแม้มันจะปลอดภัยแล้วก็มันจะมี การตัดระบบอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเราดูความเหมาะสมนะ <coughs> อันนี้เป็น power ที่ผมสั่งมานะครับ ที่หาได้จาก คนรู้จักเพื่อนฝูงในเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้อะไรก็จะเอามาใช้นะครับเอามาสต็อกไว้ขายนะครับให้หรือว่าติดตั้งให้กับเพื่อนๆที่ นะครับมานะครับหรือมีปัญหาเสียนะครับ power เสียอะไรแบบนี้นะครับก็จะเจอประจำนะครับเพื่อนๆเพราะว่าหลายๆท่านที่ power เสีย ก็เขาประกอบมาอาจจะ 3 ปี 5 ปีนะครับ แล้วก็ มีการอัปเกรดนู่นนี่นั่น แต่ว่า power ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ แน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่ที่ประกอบของใหม่นะมาจากห้างนะครับ มาจากร้านแบรนด์ดังนะครับ ร้านใหญ่ๆนะครับ เขาก็จะมีราคาและรายละเอียดอยู่นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนใหญ่ที่สเปคไม่สูงมากนะครับ เขาจะไม่ใส่ power ที่ นะครับคุณภาพสูงนะครับ หรือว่าวัตต์สูงให้นะครับ คือเขาจะเอาแค่พอดีนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือใช้งานประมาณสัก 3 ปี 5 ปีนี่เราต้องดูแล้วนะครับ เพราะว่า power พวกนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า เกรดนะครับ เกรดตัวอุปกรณ์มันอะ มันไม่คงทนเท่าไหร่ แล้วก็จ่ายไฟนะครับ มันอยู่ที่อายุงานมันด้วยนะครับ ก็คือหมดประกันแล้วอาจจะเสียหายหรือว่า นะครับ หรือว่านะครับ หรือว่าเราไปอัพไปเพิ่มเติมอีกนะครับ มันก็จะทำให้ใช้พลังงานใช้ไฟมากขึ้นนะครับ มันก็เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะครับ บางทีเราไม่รู้ตรงนั้นเนาะนะครับผม ซึ่งผมก็เจอมาประจำนะครับ อะไรพวกนี้ จริงๆผมก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ตัวนี้พวกนี้มือสองนะครับ ราคาไม่กี่พันนะครับ ของมือหนึ่งนี่8-9 พันนะ พวกนี้เนาะ อันนี้1,300นะ ตัวนี้1,300 1,300 วัตต์นะครับ Chansonic ต้องเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้นะ แบรนด์ที่เขาทำมาหลายสิบปีนะครับ แล้วก็มีการการันตีและความน่าเชื่อถือนะครับผม นะครับ ไม่ใช่แบรนด์จีนนั่นอย่างนั้นไม่ work นะครับ นี่ก็เป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ power วัตต์น้อยไม่ใช่ไม่ดี ดีแต่ว่าต้องใช้ให้เหมาะกับเครื่องนะเพื่อนๆ นะครับ ผมพูดอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าท่านมีตังค์นะครับ อาจจะซื้อมือสองก็ได้ราคา 3-4 พันนะครับ เอาไปใช้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้มุมมองของผมนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านะครับpower เนี่ย อายุงานนานขึ้นนะครับ แน่นอนนะครับ มันอาจจะจ่ายไฟได้น้อยหรือมากกว่าเดิม เป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องน้อยกว่าเดิมนะตัวตีนะครับ แน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เป็นไปตามนั้นนะครับ ส่วนใหญ่เนาะนะครับ แล้วถ้าเกรดคุณภาพแล้วทีเนี้ยความมั่นใจนะครับของเราเราคิดว่าไงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ power supply ยิ่งใช้ไปเนี่ยนะครับการจ่ายไฟเนี่ย มันไม่แน่ใจว่าจะทำได้เท่าเดิม กับตอนออกใหม่หรือเปล่านะครับ แต่แน่นอนเราเผื่อไว้แล้วนะครับสำหรับ อย่างสมมุติยกตัวอย่างใช่ไหมตัวนี้เนาะ ถ้ามันกินไฟที่ประมาณ900 วัตต์นะครับ ไม่อาจจะไม่ถึงนะครับ800 วัตต์นะครับ800 วัตต์เนาะรวมทั้งหมดเลยนะ ชุดน้ำชุดนี้นะครับ800 วัตต์850 วัตต์นะครับ กินประมาณนี้นะครับ อาจจะ full load ไปที่900 วัตต์นะครับผมตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราใส่ power supply ที่นะครับที่ 850 วัตต์ นะครับพอไหมนะพอนะครับเครื่องติดทำงานได้นะครับแต่ว่าปัญหามันจะเกิดกับอุปกรณ์นะครับแล้วก็ตัว power เองจะโหลดไฟ ค่อนข้างจะสูงตลอดนะครับ ฉะนั้นแล้วสมมุติของผมเนี่ยกินไฟที่850 วัตต์ใช่ไหม full load ผมคาดว่าจะถึง90 วัตต์เนี่ยผมจะใช้ไฟตัวนี้ power supply ตัวนี้ ของผมมัน1,000 วัตต์นะเนี่ย1,050 วัตต์นะตัวเนี้ย1,050 วัตต์โกนะครับ80 พัทโกของ GX นะครับก็ทำงานได้ปกติดีนะครับ ทำงานได้ปกติดีไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีอุปกรณ์เสียหายนะครับผมตัวนี้นะแต่ถ้าผมใช้ power supply ที่850 วัตต์เนี่ยตอน full load เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า power supply ผมจะไหวหรือเปล่านะครับถ้า full load ไม่ไหวเนี่ยคือจ่ายไฟไม่ จะต้องทำงานเต็มร้อยตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำงานเต็มร้อยตลอดเลยแล้วเกิดพวกอุปกรณ์เครื่องเนี่ยมันโหลดทุกอย่างโหลดหมดเนี่ยมันก็ไม่ไหวใช่ไหมครับความเสียหายก็จะมานะครับมันจะร้อนนะครับ ไฟเลี้ยงไม่พอนี่มันจะร้อนนะอุปกรณ์คอมส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆมันจะร้อนนะครับ มันอาจจะเสียหายนะครับมันจะซีมันอาจจะเสียแฟบนู่นนี่นั่นระเบิดแตกได้อะไรเงี้ย มันเป็นพวกอุปกรณ์คอมนะคือจริงๆตัวนี้มันไม่ถึงหรอกเพื่อนๆตัวนี้ผมคาดว่ามันกินประมาณ800วัตต์นะตัวนี้ full load เนี่ย800 850วัตต์เนี่ยเต็มที่ตัวนี้นะ สำหรับตัวนี้นะครับตอนนี้นะครับ <laughs> power ผมมัน1,000วัตต์1,050วัตต์นะครับ1,050วัตต์ก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับไม่ได้โหลดมาก ผมคิดว่า นะครับผมฉะนั้นแล้วนะเพื่อนๆลองนึกดูนะฮะถ้าเพื่อนๆใช้สเปคสูงนะครับใช้สเปคสูงๆนะครับ แล้วทีเนี้ย power เพื่อนๆเนี่ยแบบปริ่มน้ำเลยหรือว่า power run ร้อยตลอดนะครับมันอาจจะ อยู่ได้นานหรือไม่นานเพื่อนก็ลองคิดดูเอานะครับตรงนั้นนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ ใช้ไฟไม่เยอะนะครับ นะครับสเปคไม่ได้ สูงมากนะครับก็ใช้ไฟ นะครับ สัก700วัตต์อะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วเราดูที่สเปคเครื่องนะเราต้องคำนวณเป็นนะเราต้องดูเป็นคำนวณเป็นนะครับแล้วยิ่งบางคนเข้าใจอาจจะคลาดเคลื่อนนะมุมมองผมอะคือบางท่านเข้าใจว่าสเปค CPU รุ่นนี้นั่นไม่สูงมากนะครับแต่ว่าการ์ดจอเนี่ยสเปคสูงเลยอย่างเป็นยกตัวอย่างเป็น นะครับ RX 9700 XT อย่างเงี้ยตัวใหม่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า RTX 5070 Ti นะครับอะไรประมาณนี้เนาะอะไรอย่างนี้นะครับการกินไฟของเขานะครับอาจจะอยู่ประมาณ350 วัตต์ลงมานะครับpower 750 วัตต์พอไหมก็พอนะอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเป็นรุ่นไหนล่ะนะครับ คุณต้องถามด้วยว่าเป็นรุ่นไหนล่ะ80พัท ไหม โกไหมอะไรอย่างนี้มันจะมีรายละเอียดนะมันต้องมี ตัวไหนด้วยนะครับเพื่อนๆ750 วัตต์ก็จริงแต่ว่าตัวไหนด้วยนะนั่นแหละครับมันจะขึ้นอยู่กับอายุงานนะครับถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่าถ้าเป็นแบรนด์ที่เป็น 80 พัทนะครับ ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเป็นที่เป็น 80 พัทที่การันตีในเรื่องของแพลตินัมด้วยนี่ก็ราคาจะสูงขึ้นไปนะครับแต่ว่าการการันตีของเกรดของอุปกรณ์ที่เขาเอาใส่มานะครับเพื่อนการจ่ายไฟการทนกระแสอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดีกว่ากันนะครับแต่ว่าได้ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเอา 750 วัตต์ นะครับแต่ว่า ไม่ใช่ 80 พัทนะ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับเพราะว่าการ์ดจอเราราคา 30,000 20,000 กับ 30,000นะครับ 27,000 28,000 30,000เลยเนี่ยเราจะใช้อย่างนั้นเนี่ยมันไม่คุ้มอันนี้คือขนาดการ์ดจอตัวเดียวอันนี้ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังนะครับเราจะไปเสี่ยงอย่างนั้นนะเราจะไปเสี่ยงนะครับฉะนั้นเราควรจะเอา ตัวจ่ายไฟที่คุณภาพดีๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า power supply เป็นอุปกรณ์แรกที่ทำงาน นะครับตัวแรกที่ทำงานก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆใช้ได้ทนๆนะครับก็ลองดูรายละเอียด สอบถามทักทายมาได้เลยแล้วอีกปัญหาหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับ กรณีที่ power supply จ่ายไฟไม่ได้นะครับ แล้วก็มีการ แฮงดับค้างเนี่ยมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ บางท่านไม่เคยดูไม่เคยเช็คนะครับก็จะมี สิ่งสำคัญมากก็คือเรื่องของการ maintenance ฝุ่นนะครับฝุ่นนี่ตัวอันตรายเลยฝุ่นแล้วก็ออกไซด์นะครับ บางตัวฝุ่นไปอัดนะครับพัดลมไม่หมุนนะ power supply นะ ผมเคยทำให้เครื่องให้ลูกค้านะ power supply ไม่ไอตัวพัดลมข้างในไม่หมุนแต่ power supply ยังทำงานได้นะครับ พอไม่หมุนพอโหลดสูงมันก็ร้อนนะเครื่องก็ดับนะครับดับเครื่องดับ ไม่ใช่เป็นที่การ์ดไม่ได้เป็นที่นู่นนี่นั่นนะเป็นที่ power supply นะครับมันตัดระบบเพราะว่ามันร้อนมันตัดตัวมันเองนะครับ ลูกค้าก็งงว่าเอ้ยเป็นอะไรนะเอ้ยเป็นที่การ์ดเป็นที่บอร์ดนู่นนี่นั่นเช็คกันยาวเลยนะครับ เคสนี้ผมเจออยู่น่าจะ2 ครั้งนะเพื่อนนะแต่ว่า ลูกค้าก็มึนตึ๊บนะครับก็เอามานะครับผมก็ดูแลนะครับดูให้นะครับประมาณนี้นะครับมีรายละเอียดนะเพื่อนนะเราต้องดูหน้างานผมบอกแล้วนะครับซ่อมคอมพิวเตอร์นี่ต้องดูหน้างานนะครับร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2นะครับมีนบุรีนะครับเพื่อนนะครับอย่าไปผิดร้านนะครับ ทำคอมแบบเทพๆก็มาได้เลยนะครับมีรองรับนะครับ นี่ตลาดนะเสาร์อาทิตย์ก็คนเยอะนะ ครับรถเยอะนะครับหาที่จอดก็ยากนะเสาร์อาทิตย์ก็ดูด้วยนะครับควรจะจอดข้างนอกนะครับ แต่ถ้าวันธรรมดานี่ที่จอดเยอะเลยนะครับเพื่อนสอบถามมาได้เลยนะ ท่านไหนที่จะเอาคอมมาซ่อมนะครับอาการคอมแก้ไม่ตกนะครับชอบดับชอบค้างชอบแฮงชอบจอฟ้านะครับ มันต้องดูรายละเอียดด้วยนะครับมันไม่ใช่ดูที่อุปกรณ์พวกการ์ดจอพวกแรมอะไรอย่างเดียว นะครับมันต้องดูที่ตัว power ด้วยนะครับตัวระบบระบายความร้อนด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับมันต้องดูรวมๆนะครับ ตัวนี้เปิดติดตลอดนะครับกลับบ้าน2เป็นเดือนเปิดมาเปิดก็ติดตลอดตัวนี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับไม่เจอเรื่องของความชื้นอะไรทั้งนั้นนะตัวนี้นะเพื่อนนะครับสอบถามมาได้เลยนะเพื่อนนะ นะครับ เห็นไหมสภาพมันจะสวยน้ำหนักนี่โอ้โหตึกเลยนะ อุปกรณ์นะครับเกรดคุณภาพนะครับ power supply มีหลายเกรด เอาที่เหมาะกับเครื่องนะครับ กับงบเรานะครับ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆนะสอบถามทักทายมาได้เลยครับ